ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกรายด้วยเถิด
อุ้ย
คืนนี้
อุ้ย
พี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม มีอะไรหรือเปล่า ดึกดึกหน้าพี่แอมน่ากลัวยังไงไม่รู้อะหน้าแบบ
โอ้โอ้
แอมทำอะไรอะ
โอ้
แน่จริงก็ออกมาสิวะ
แน่จริงก็ออกมาสิวะ
นั่นนั่นใช่แยมหรือเปล่าพี่ยอด
อุ้ยมีคนตายด้วย
ไม่นอนแล้วนะคืนนี้
ผีอะน่ากลัวนะตรงที่แบบอย่างเงี้ยต้องหาเพื่อนไปน่ากลัว
เฮ้ยน่ากลัวอมกลัวอะไรที่อยู่นิ่งๆเรายิ้มยิ้มอ่ะนั่นเนี่ยหรือเปล่าน่ากลัวจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดู Tee-Yod ยี่สิบหกตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ไปไปดูหนังกัน
โปรดเถิดดวงใจโปรด